สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER Tikitok channel นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมเราจะสร้างเดี๋ยวเข้ามาใน TikTok ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยทำลงคลิปอีกรอบนะผมก็จะเป็น zio GAMER อีกอันหนึ่งนะผมก็ที่ไม่มีเป็นที่ปิดปากนะผมเอาล่ะเดี๋ยวผมเข้ามาใน TikTok นะผม นี่นะก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำอีกรอบนึงนะผม จะได้ให้ทุกคนอธิบายให้ฟังนะครับผม ไหนดูสิ Shadow มีคนส่งมานะผม มีคนชอบวิดีโอก็จะเป็นหวานหวานนะผม มีคนชอบวิดีโอทานมัสไรเดอร์แล้วก็ไอดีด้วยก็เป็นฟีที่เคียวนะผม คนชอบทุกคนเลยเอาละครับ ผมมาลองดูก็คือการลงติดตามแล้วก็ 28 3คนติดตามแล้วก็เหมือนเดิมนะผม แล้วก็จะเป็น 28 0 ถูกใจแล้วก็ 111 06 นะผม เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องสร้างเหมือนของ zio GAMER ถ้าเหมือนของไอ้ TikTok Channel ผมเหมือนของผมนะครับ ส่วนนี้ไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะผม จะได้ให้จะทำตามให้เหมือนปกติช่วงโตไปนะผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเราวันนี้ผมจะลงคลิป Kamen Rider City War นะผม เพราะว่าเห็นในเรื่องเซเบอร์นะผม เพราะว่าเดี๋ยวก็ปานประสานดาบนะผม ก็จะเอามาสู้กับพวกศัตรูนะผม ลองดูจะเกิดอะไรขึ้นนะผม เอาล่ะ เดี๋ยวทางการเลื่อนก่อนนะผม ก่อนที่ลงคลิปเสร็จนะผม โชคดีนะ โชคไม่ดีนะ เพราะว่าผมไม่สบายนะผม เพราะว่าผมตากฝนทุกทีเลยนะผม ผมไม่ค่อยสบายนะครับ ก็ผมก็ให้ดูระมัดระวังนะผม ผมไม่เอาเสื้อหนาวมา ผมลืม ให้โดนตากฝนไปตลอดชีวิตเลย มันทำให้ผมจะไปถึงไปตอนตี 3ถึงตี 4เลย ทำให้ไม่หยุด โอ้โห ไหลทุกทีนะผม โอ้ยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ